หลินหยานอย่างนั้นหรอ ถือได้ว่าเป็นชื่อที่ดี เป็นต้นกล้าที่มากความสามารถซะจริงๆ ท่านผู้อาวุโสเองก็ชมข้ามากเกินไปแล้วนะขอรับ ด้วยรากฐานการบ่มเพาะขอบเขตวิญญาณยุทธ3ดาวและพลังจิตนักปรุงยาระดับ5ของเจ้านั้น เจ้าก็ยังอุตส่าห์สามารถเปิดค่ายกลแห่งนี้ได้ นับได้ว่าเป็นพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ซะจริงๆ นี่มันอะไรกันแน่ ข้าอุตส่าห์ซ่อนพลังวิญญาณของข้าเอาไว้อย่างดี แต่เขาผู้นี้กลับค้นพบมันได้อย่างง่ายดายเหตุผลเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเงียบไปสักพักหนึ่ง มันเป็นเพราะว่าเขากำลังตรวจสอบพลังของข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ แต่ถึงจะอย่างนั้น เจ้าเองก็ไม่ต้องหวาดระแวงข้าไปหรอกนะ ในตอนนี้ข้าเป็นเพียงจิตที่หลงเหลือในความทรงจำไว้เท่านั้นเอง การที่ข้ายังอยู่ที่นี่ ข้ารอใครบางคนมาสืบทอดเจตจำนงดาบของข้า หลังจากที่รอมาหลายปี ในที่สุดก็มีคนเปิดค่ายคนนี้ได้สักที เฮ้ นั่นมันจี้หยกสำนักมังกรฟ้านี่ เจ้ามีจี้หยกแห่งสำนักมังกรฟ้าติดตัวด้วยอย่างนั้นหรอกหรือ จี้หยกที่ท่านหมายถึงน่ะ หมายถึงสิ่งนี้หรือเปล่าท่านผู้อาวุโส นี่แหละจี้หยกแห่งสำนักมังกรฟ้า ที่มีเพียงเจ้าสำนักมังกรฟ้าเท่านั้นที่สามารถครอบครองมันได้ เจ้าสำนักมังกรฟ้าอย่างนั้นหรอ นี่เจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสำนักมังกรฟ้าเลยหรอกหรอเนี่ย <laughs> โทษทีนะท่านผู้อาวุโส ข้าผู้นี้น่ะไม่รู้จริงๆนะขอรับ อย่างนั้นเองหรอกหรือ จะว่าไปแล้วเรื่องพวกนี้มันก็ผ่านมานานมากแล้วล่ะ เอาอย่างงี้ มาพูดเรื่องของเจ้าก่อนดีกว่า เจ้าน่ะมาที่นี่ได้เยี่ยงไรกัน ข้ามาที่นี่ได้เพราะว่าข้าเข้าร่วมกับสงครามหมื่นราชวงศ์น่ะขอรับท่านผู้อาวุโส มหาสงครามหมื่นราชวงศ์อย่างนั้นหรอกหรือ มันคืออะไรกันช่วยอธิบายให้ข้าฟังหน่อยสิ อะเอ๋ท่านผู้อาวุโสไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอขอรับ จริงๆแล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่อาณาจักรวิญญาณตะวันออกนะขอรับท่านผู้อาวุโส พวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนี่นะ งั้นก็หมายความว่าพวกเขาเปิดมิติแห่งนี้เพื่อคัดเลือกสาวกอย่างนั้นสินะ เมื่อกาลครั้งหนึ่งที่นี่เป็นสถานที่ที่มีนิกายนับไม่ถ้วนก่อตั้งขึ้นมา ในครั้งนั้นได้มีมหาสงครามระหว่างนิกายเกิดขึ้น และนำสู่ไปถึงการทำลายล้างในที่สุด แต่ก็นะ ในตอนนั้นสำนักมังกรฟ้าถือได้ว่าเป็นสำนักที่แข็งแกร่งมากที่สุดและทรงพลัง เกือบจะถือได้ว่าเป็นนิกายอันดับหนึ่งของบรรดานิกายทั้งหมดเลยก็ได้ การที่เจ้ามีกุญแจมันอยู่ เจ้านั้นสามารถค้นหาสำนักมังกรฟ้าที่ยังหลงเหลืออยู่รอดได้ หลังจากที่เจ้าเจอพวกเขาแล้วข้าก็รับประกันไม่ได้หรอกนะว่าพวกเขาจะทำอะไรกับเจ้าบ้างแต่สุดท้ายมันก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก จำได้ว่าพลังอันยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่บอกกับผู้น้อยตาดำๆผู้นี้ผู้เยาว์จะจดจำคำพูดของท่านผู้อาวุโสไว้ให้ขึ้นใจเลย เมื่อข้าได้เห็นเจ้าก็เปรียบเสมือนข้าได้เห็นตัวเองในกระจกเมื่ออดีตกาลแต่ก็ช่างน่าเสียดาย ว่าหลังจากนี้นะข้าจะไม่ได้เห็นการเติบโตของเจ้าอีกต่อไป ผู้อาวุโสเจี้ยนซานในเมื่อท่านสามารถทิ้งเศษเสี้ยววิญญาณความทรงจำไว้ที่นี่ได้มันพอจะมีวิธีคืนชีพให้ท่านได้หรือเปล่านะขอรับ การที่จะฟื้นคืนชีพใครสักคนมันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะสามารถทำได้หรอกนะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีถึงระดับการบ่มเพาะขอบเขตจักรพรรดิยุทธถึง 2-3 ขั้นถึงจะสามารถทำมันได้นะ จักรพรรดิยุทธอย่างนั้นเหรอ นั่นคือจุดสูงสุดของการบ่มเพาะอย่างนั้นสิ้นนะ เอาล่ะก่อนที่เศษเสี้ยวของข้ากำลังจะหายไปข้าจะส่งต่อเจตจำนงดาบของข้าให้แก่เจ้าได้เลยครับท่านผู้อาวุโสข้าพร้อมแล้ว เปิดการสืบทอดเจตจำนง ขั้นแรกนั้นทรงพลังปานไปที่ดาบ ขั้นที่สองหวนคืนจุดแตกดับ ขั้นที่สามล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เฮ้นี่ข้าได้รับเจตจำนงดาบแล้วอย่างนั้นเหรอท่านผู้อาวุโส หลินหยานเจ้าจำทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วใช่หรือไม่ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสมากๆเลยสำหรับของขวัญที่ท่านมอบให้กับข้าหลังจากนี้ข้าจะจดจำคำพูดของท่านผู้อาวุโสไว้ให้ขึ้นใจดีข้ามั่นใจว่าเจ้าจะไม่มีวันลืมมันเลยล่ะ ผู้อาวุโสเจี้ยงซางถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งข้ามีโอกาสบรรลุถึงขอบเขตจักรพรรดิยุทธเมื่อไรข้าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อคืนชีพท่านผู้อาวุโสให้ได้ ได้โปรดรอข้าผู้นี้เถิดนะท่านผู้อาวุโส หลังจากนั้นหลินหยานก็ได้ออกมาจากวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นี่เจ้าได้สืบทอดจิตจำนงดาบแล้วอย่างนั้นหรอกหรอ ข้าได้รับมาแล้วล่ะท่านอาจารย์ข้าดีใจนะที่ข้าได้ยินเสียงท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะ เยี่ยมมากส่วนเสี่ยวหลินเองน่ะก็ใกล้จะกันผลหมื่นอสูรสำเร็จแล้วล่ะ งั้นข้าขอลองอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะท่านอาจารย์ หลังจากนั้นหลินหยานก็ได้มุ่งหน้ากลับไปที่สุสานดาบ เฮ้เดี๋ยวก่อนนะช่างเป็นลมปราณที่ทรงพลังซะจริงๆนี่เสี่ยวหลินนี่เจ้ากันผลหมื่นอสูรสำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ รากฐานการบ่มเพาะขอบเขตวิญญาณยุทธ6ดาวอย่างนั้นเหรอเนี่ยมันทำได้จริงๆด้วย
พี่หลินหยานขอบคุณมากๆเลยนะขอรับ
เฮ้อะไรกันนี่เจ้าพูดได้อย่างนั้นหรอกเหรอ อะไรกันอะไรกัน ไม่ใช่ว่าเจ้าเคยเห็นสัตว์อสูรพูดได้อย่างนั้นหรอกหรือ โอ้โหจริงด้วยท่านอาจารย์ข้าลืมไปเลยมัวแต่ตกใจนะ
พี่หลินหยานพี่สาวเสวียนรอข้าอีกหน่อยนึงนะเดี๋ยวข้าจะจำแลงกายเป็นร่างมนุษย์ก่อน
ว้าวเยี่ยมไปเลยถ้าเกิดว่าเขาสามารถจำแรงกายเป็นมนุษย์ได้แล้วหลังจากนี้เขาก็ติดตามข้าไปได้ทุกที่โดยที่ไม่สะดุดตาเลยนะสิ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละนะรอดูอีกหน่อยก็ได้ รอดูอย่างนั้นเหรอท่านอาจารย์หมายความว่ายังไงกัน ใช่แล้วมันจะต้องออกมา perfect แน่ๆไม่ผิดแน่ๆและแล้วกีเลนของหลินหยานก็สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้สำเร็จ
เป็นไงล่ะไม่สะดุดตาเลยอย่างนั้นสินะ
ร่างจำแลงกายของข้าเป็นยังไงบ้างพี่หลินหยาน โอ้โห แรงกดดันอันมหาศาลนี้มันอะไรกันเนี่ยสุดยอด เซียวหลินขวานที่อยู่ในมือของเจ้าน่ะโผล่มาจากไหนอย่างนั้นหรอ นี่คือสมบัติวิญญาณที่ควบแน่นมาจากร่างกายของข้าตราบใดที่ข้าจำแรงกายเป็นมนุษย์ก็จะสามารถเอาออกมาได้ทุกเวลา สามารถควบแน่นสมบัติวิญญาณได้ด้วยอย่างนั้นหรอนี่มันระดับปฐพีขั้นสูงเลยไม่ใช่หรือไง สมบัติวิญญาณที่เกิดจากการควบแน่นโดยสัตว์อสูรน่ะจะถูกยกระดับมาพร้อมกับการปรับปรุงรากฐานของการบ่มเพาะมันนั่นเอง โอ้โห เป็นสัตว์อสูรเนี่ยสะดวกสบายจังเลยฮะ เอาละเซียวหลินในเมื่อระดับพลังยุทธของเจ้าเพิ่มขึ้นแล้วแถมในตอนนี้เจ้าก็ยังสามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้อีกงั้นเราออกจากที่นี่กันเถอะขอรับท่านพี่หลินหยานท่านไปไหนข้าไปด้วย เอาหน้าเซียวหลินเจ้าไม่ต้องถ่อมตัวกับข้าขนาดนั้นหรอกต่อไปนี้พวกเราสองคนเป็นพี่น้องกันโอเคไหม ขอรับพี่หลินหยาน มาดูกันซิว่าไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะยังนั่งรอพวกเราอยู่อีกหรือเปล่า คราวนี้เราจะต้องฆ่ามันให้หมดโอเคไหม ถูกต้องแล้วล่ะพี่หลินหยานพวกมันจะต้องตาย พี่ซื่อเทียนไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะอยู่ที่นั่นมา12วันแล้วข้าว่าไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะคงตายไปแล้วล่ะเฮ้ยงั้นพวกเรารออีกหน่อยก็แล้วกันสัก 2-3 วันน่ะดีไหมถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าหมอนั่นยังไม่ออกมาพวกเราค่อยกลับก็ได้ แหดูนั่นสิยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยฮะ เดี๋ยวก่อนนะผู้ชายที่อยู่ข้างๆหลินหยานน่ะคือใครกัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงจู่ๆได้คำรามออกมาแบบนั้นกันเล่า น่ะน้อยนี่เจ้าคือกีเลนตัวนั้นนี่เจ้ากันหรือว่าดูดซับผลหมื่นอสูรของข้าไปแล้วอย่างนั้นหรอกหรือ อ๋อ นี่เจ้าคือไอตัวที่ขโมยผลหมื่นอสูรของพวกเราไปอย่างนั้นหรอกหรอเนี่ย น่ะหน่อย หลายวันมานี้ข้ารออย่างเปล่าประโยชน์เลยเหรอ แก ถึงแม้ว่าแกจะดูดซับพลังพวกมันไปจนหมดแต่วันนี้พวกแกจะต้องตายเป็นศพอยู่ที่นี่เป็นหมื่นๆชิ้นเลยไฟ หลังจากนั้นการเผชิญหน้าทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มขึ้น เฮ้อคิดจริงๆหรอ ว่าลำพังเจ้าแค่คนเดียวคิดจะต่อกรกับพวกเราทั้งสามได้นะเจ้าคงจะสะกดคำว่าตายไม่เป็นสินนะ งั้นเจ้าก็ช่วยอภัยให้แก่ความโง่เขลาของข้าหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าข้าสะกดคำว่าตายไม่เป็นเจ้าช่วยแสดงให้ข้าเห็นเป็นขวัญตาหน่อยจะได้ไหมเล่า หวังเฉามาฮั่นร้นหาที่ตายเดี๋ยววันนี้ข้าจะฉายแสงพลังที่แท้จริงให้เจ้าดูเอง พวกแกทั้งสามคนอย่าได้หวังจะมาทำอะไรพี่ชายร่วมสาบานของข้านะไฟ ถึงแม้ว่าเซียวหลินจะพุ่งทะยานไปช่วยลินหยานทางกลับกันลูกกระจอกกลับมาขัดขวางเซียวหลิน จึงทำให้ตอนนี้หลินหยานต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีอันหนักหน่วงถึง3-1โลงศพแห่งชีวิตและความตายจงออกมาได้แล้ว เฮ้ นั่นคือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาหรอเนี่ย อะไรกันมันช่างดูแปลกตาซะเหลือเกินข้าไม่เคยเห็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้มาก่อน หลังจากนั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งของสัตว์อสูรก็ได้ถูกดูดเข้าไปในโลงศพแห่งชีวิตและความตาย บ้าเอ้ยนี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันอีกฟะเนี่ย จะปล่อยไอ้เจ้าเด็กนั่นออกไปให้รอดจากที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดพวกเราจะต้องทุ่มเทสุดกำลัง เฮ้ยถึงแม้ว่าจะมัดรวมมาด้วยกันก็จริงแต่ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดีนั่นแหละไอ้พวกกีกี้ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ได้ถูกดูดเข้าไปในโลงศพแห่งชีวิตและความตาย เอาล่ะใครจะเข้ามาสังเวยชีวิตให้กับข้าก่อนดีล่ะ หน่อยเจ้าเด็กบ้านี่เจ้าคิดว่าการที่ดึงพวกเราทั้งสามคนมารวมตัวกันที่นี่น่ะจะสามารถจัดการได้อย่างนั้นหรอ เดี๋ยวพวกแกก็รู้เองนั่นแหละว่าจะทำได้หรือเปล่า เจ้าราชสีวานอนเดี๋ยวข้ากับพี่ฉิวน่าจะจัดการไอ้เจ้าเด็กนี่เองส่วนเจ้านั้นสามารถหาทางออกจากที่นี่ได้เลยหลังจากที่หาเจอแล้วพวกเราจะต้องออกไปด้วยกัน เฮ้ การที่เจ้าวางแผนเป็นหมู่คณะแบบนี้น่ะคิดว่าจะสามารถออกจากที่นี่ได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอ อย่าพร่ำให้มันมากความไม่ร้องไม่รู้หรอกไฟ เฮ้อะไรนะไม่ร้องไม่รู้หรอหรือว่าไม่ร้องไม่รู้แต่ที่ข้าได้ยินน่ะไม่ร้องไม่รู้ใช่ไหม หน่อยเนี่ยแกจะเหิมเกิมไปใหญ่แล้วนะไฟ จงลิ้มรสพลังของพวกเราแห่งความสิ้นหวังไปซะ วาลีชำระล้างการโจมตี หน่อยไอ้เจ้าเด็กบ้านนี่มันต้องการให้พวกเราผ่านพลังปานวิญญาณของพวกเราจนหมดไปเอง งั้นพวกเรามาเดิมพันครั้งสุดท้ายกันเถอะ เอาล่ะถึงเวลาที่พวกเจ้าจะได้ลิ้มรสเจตจำนงดาบหรือว่าหนมนาแล้วนะ บ้านะไอ้เจ้าเด็กนี่ มันจะต้องได้รับมรดกจากแดนดาบนั่นมาแน่ๆไม่ผิดแน่ๆเลย ปราณดาบอย่างนั้นหรอ ช่างเป็นปราณดาบที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ หลังจากนี้ก็ถึงเวลาตายของพวกแกทั้งสองคนแล้วเชิญได้เลย พวกเราจะต้องทุ่มเทกำลังไม่ให้ดอนหนมหน้า เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกะฮาฟู ถ้าจะโทษก็โทษตัวเองเสียเถิดที่ดิ้นรนหาที่ตายจนเกินไป เฮ้ไม่ดีละไอ้เจ้าหมอนั่นหาทางออกได้แล้วอย่างนั้นเหรอ หน่อยคอยดูเถอะสักวันหนึ่งข้านั้นจะกลับ สักวันหนึ่งอะไรไม่ทราบของเจ้ากัน บ้าเอ๋ยเป็นไปได้ยังไง อยากรู้อย่างนั้นเหรอว่าข้าสามารถสังหารมันได้ยังไง เรื่องพวกนี้น่ะมันก็เป็นเพราะว่าเจ้าน่ะประเมินข้าต่ำเกินไปยังไงล่ะไอ้เจ้าจ๋อ หน่อยไม่ไหวแล้วไฟขอใส่เดียวหน่อยก็แล้วกัน เพียงแค่กระบวนท่าเดียวของเซียวหลิน ไอ้เจ้าบ้านี้ช่างบังอาจยิ่งนักวันใดก็ตามที่เจ้านั้นตกอยู่ในเงื้อมือของข้าข้าสัญญาเลยว่าข้าจะค่อยๆทรมานเจ้าอย่างตายช้าๆหน่อยนะทำเป็นพูดแล้วก็หนีเนี่ยนะไอ้เจ้าจ๋อ เจ้าคิดว่าจะหนีไปตอนนี้แล้วจะรอดอย่างนั้นหรอไอ้เจ้าจ๋อเอ๋ย ว้าวช่างเป็นบุญตาเจตจำนงดาบของพี่หลินหยานน่ะช่างสุดยอดยิ่งนัก ระวังด้วยหลินหยานมันจะไม่มีวันยอมแพ้และสู้จนตัวตาย ดูเหมือนว่าตัวมันจะใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่นา ทำไมกัน มันกำลังใช้พลังที่สะสมมานานเพื่อที่จะขัดเกลาการบ่มเพาะและทะลวงขอบเขตให้สมบูรณ์แบบในระยะเวลาอันสั้นแต่ต่อจากนั้นแล้วมันจะไม่สามารถเพิ่มพลังของตัวเองได้อีกต่อไป ถึงแม้ว่าเจตจำนงดาบของหลินหยานจะแข็งแกร่งก็จริงแต่ทางกลับกันราชสีห์วานรกลับสามารถทำลายได้อย่างง่ายดาย ตายสักแก บังอาจมาทำให้พี่หลินหยานของข้านั้นดูแย่ สุดยอดทำได้ดีมากๆเลยเซียวหลิน หลังจากนั้นหลินหยานก็ได้ดูดซับพลังวิญญาณพวกนั้นเข้ามาหาตัวเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะพี่หลินหยานเอาน่ายังไงก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเราสองคนอยู่นั่นล่ะอย่าลืมสิว่าเจ้าน่ะอยู่ขอบเขตวิญญาณยุทธ6ดาวเลยนะ จริงด้วยสิเกือบลืมไปเลยนี่เซียวหลินอันนี้น่ะสำหรับเจ้าข้าบังเอิญไปเจอมันในถุงเฉียนคุณของซื่อเทียนนะนี่นะถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ซากปรักหักพังของนิกายสำหรับสำนักพยัคฆ์ขาว นะนี่ท่านนะหมายความว่าท่านจะให้ข้าอย่างนั้นเหรอสำหรับพยัคฆ์ขาวแล้ว มุ่งเน้นไปที่การใช้พลังบริสุทธิ์นี่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเจ้าในตอนนี้ ขอบคุณท่านมากๆเลยพี่ลินหยอน เหตุใดทำไมเจ้าถึงได้ทำตัวเกรงใจข้าขนาดนั้นกันไม่ต้องห่วงไปเลยมือข้าน่ะมีของของสำนักมังกรฟ้าอยู่เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับข้าแล้วล่ะ ผู้อาวุโสเจี้ยนซางข้าผู้นี้จะจดจำคำพูดของท่านไว้และฝึกฝนตนให้แข็งแกร่ง และวันหนึ่งข้าสัญญาว่าข้าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งให้ได้ ไปกันเถอะเซียวหลินพวกเราไปรวมตัวกับเยลีและคนอื่นๆกันได้เลยขอรับศิษย์พี่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าออกจากสุสานดาบ พี่หลินหยานมิติที่นี่น่ะช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก และอย่างนี้พวกเราจะหาพวกเขาเจอได้ยังไงนะขอรับ เดี๋ยวนะงั้นข้าขอเวลาสักพักหนึ่ง ตรงนั้นไงข้าสัมผัสจิตพวกเขาได้แล้ว หลิงเฟิงหนานกงหยางและหยุนเย่อยู่ตรงนั้นหมดเลย นี่เสี่ยวหลินพวกเรารีบไปหาพวกเขากันเถอะขอรับศิษย์พี่ อะไรกันอะไรกันพวกเจ้าทั้งสามคนเนี่ยหาญกล้าไม่เบาเลยนี่นาบังอาจมาโฉบฉวยสมบัติวิญญาณอันขั้นสูงสุดของพวกเราแบบนี้นะร่นหาที่ตายชัดๆเลยนี่นา ไม่จริงพวกเราเป็นคนเจอมันก่อนทำไมถึงมาบอกว่าพวกเราเน่ะไปแย่งมาจากพวกเจ้ากันล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดแบบนี้สิ พูดจาไร้สาระแบบนี้น่ะมันส่งผลไม่ดีต่อตัวเองนะเข้าใจไหมส่งมันมาซะดีๆถ้าเกิดว่าไม่อยากเจ็บตัวหรือว่าตายลงไปเนาะ
เฮ้อย่างนี้พวกเราจะเอายังไงดีล่ะเฮ้ยพวกเขาไม่มีเหตุผลเอาซะเลยและอีกอย่างพวกเราเองทั้งหมดนี่ก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้จริงๆนั่นแหละ เฮ้ยเอาเถอะตราบใดที่ข้าผู้นี้ยังมีลมหายใจข้าน่ะไม่อาจยอมแพ้ได้จริงๆ แต่เพื่อที่จะรักษาเพื่อนพ้องเอาไว้ข้ายินดีที่จะมอบมันให้เจ้า
นับว่าเจ้ายังรู้จักประมาณตัวเองดีนะไอ้เจ้าขยะเอ๋ย
ก่อนที่สมบัติวิญญาณอันล้ำค่าจะถึงมือของไอ้เจ้าหมอนี่หลินหยานก็ได้มาทันเวลาพอดี เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเจ้าเป็นคนเจอมันไม่ใช่หรอแล้วส่งไปให้เขาทำไมกันล่ะ ว้าวพี่หลินหยานกลับมาแล้ว หน่อยไอ้เจ้าบ้านี่แกไม่รู้ตัวหรอกหรอว่ากำลังรนหาที่ตายนะฮะเดียนไม่ยอม
พวกเราจัดหนมนาให้มันและฝังมันให้หมดเลย
พี่หลินหยานไปพักผ่อนเสียเถอะขยะพวกนี้น่ะเดี๋ยวข้าเป็นคนเก็บกวาดเอง ขอบใจมากๆเลยนะเซียวหลินอย่าหยาบคายกับพวกเขามากนักล่ะ
ไอ้เจ้าเด็กบ้าพวกนี้ไม่รู้สินะว่าข้าผู้นี้นะเป็นใคร
อาวุธคู่กายของข้าจงตื่นขึ้นมา
เฮ้เดี๋ยวก่อนนะไอ้เจ้าหมอนั่นเป็นใครมาจากไหนกันนะ ยังไม่ได้แอกเลยตายเสียแล้ว
อะเอ๋ สุดยอด พี่หลินหยานข้าจัดการเรียบร้อยแล้วขอรับ ขอบใจมากๆเลยมานี่มานี่เดี๋ยวข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จัก นี่คือหลิงเฟิงหนานกงหยางและหยุนเย ยินดีที่ได้รู้จักพวกท่านทุกคนด้วยขอรับฝากเนื้อฝากตัว นี่คือเสี่ยวหลินเช่นเดียวกับหลิงเอ๋อและโจถงที่เป็นสัตว์อสูรจำแลงกายมาเป็นมนุษย์เขาน่ะถือได้ว่าเป็นสหายที่ดีที่สุดของพวกเราในอนาคตเลยล่ะ สุดยอดไปเลยเหนือกว่าจินตนาการพวกเราอีกนั่นเนี่ยเสี่ยวหลินนี่เจ้าสุดยอดมากๆเลยฮะ ว่าแต่พวกเจ้าน่ะมีข่าวเกี่ยวกับเยลีและคนอื่นๆบ้างไหมเฮ้ยไม่เลยท่านพี่พวกเราทั้งสามคนเองก็ยังไม่เจอคนที่รู้จักเช่นเดียวกันเลย จริงๆแล้วพวกเราก็ได้เจอคนที่รู้จักอยู่บ้างนั่นแหละแต่ว่า ทำไมกันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ?